สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ RiLyn ในเกมของ Etheria Restart นะครับ ก็เป็นเกมใหม่ที่ยัง closed beta อยู่นะ ก็ยังเป็นตัว test อยู่นะครับ แต่ว่าเป็นเกมที่ผมลองเล่นแล้วเนี่ยสนุกมากๆนะครับสำหรับเกมนี้นะ ก็คล้ายๆกับ ใครคิดภาพไม่ออกก็คล้ายๆกับตัว Summoner War นะ ที่ภาพคล้ายๆลังดาวนะครับ และมี PVP นะ ก็ แต่เกมนี้เนี่ยจะเป็นเกมที่ไม่ต้องเติมเยอะนะครับ ก็จะเป็นเกมที่แบบค่อนข้าง F2P friendly ไหมก็ใช้คำนี้ได้อยู่นะ แต่ก็ไม่ขนาดนั้นนะครับ มา เรามาแนะนำตัวละครก่อนดีกว่า วันนี้เราผมจะแนะนำตัวละคร 6 ตัวนะครับ ก็จะมีตัวฟรี 1 ตัวนั้น อีก 5 ตัวจะเป็นตัวที่เราสามารถสุ่มได้นะครับ มา ลุยกันเลยดีกว่า แล้วเข้าที่สมุดภาพนะครับ แล้วก็มาตรงนี้นะ อ่ะ ผมจะแนะนำตัวฟรีก่อนนะครับ 1 ตัวนะก็คือมันจะแจกเหรียญนะครับเป็น 1 ตัวที่ทำ damage หมู่ได้ค่อนข้างดีมากๆนะครับสำหรับตอนต้นเกมนะ
力があるからこそ自らの意志で確かな選択をできる。
เหรียญเนี่ยจะสร้างความเสียหายนะครับ
内部情報をあまり漏らさないように。
300%แก่ศัตรูทั้งหมดมีโอกาส 80% ที่จะขโมย 30%แถบ action จากเป้าหมายนะครับ
知らない方がいいこともある。
ก็คือตี 300%ปึ้ม และมีโอกาส 80%ที่จะขโมยแถบ action ของเป้าหมายลงนะครับ ก็เป็นตัวขโมย action ที่ค่อนข้างโอเคนะครับสำหรับเหรียญนะ แล้วก็ damage ไม่แย่เลยนะครับ damage 300%เป้าหมายหมู่นะ
みんなから見れば安全法務所から出るのはあまりいい選択には見えないだろうな。
มา skill ที่ 2นะครับปีกอัคคีนะครับ สร้างความเสียหาย 4 ครั้งนะครับ ของ 160% damage นะครับ ให้ศัตรูแบบสุ่ม ตีแบบ 4 ครั้งนะ แต่ว่าสุ่มนะครับ ว่าโดนตัวไหนบ้างนะ
みんなから見れば
สำหรับแต่ละ buff ที่เหรียญมีนะครับ
安全法務所から出るのはあまりいい選択には見えないだろう。
จะมีการเรียกนกฟีนิกซ์เพิ่มเติมสูงสุด 3 ตัว
だが、そうしなきゃいけない理由がある。
มี สูงสุด 3 ตัวนะครับ เมื่อฟีนิกซ์โจมตีเป้าหมายเดียวกันจะสร้างความเสียหายที่ได้รับลดลงนะครับ 20% นะ
内部情報をあまり漏らさないように。
ก็ถ้าเกิดฟีนิกซ์เนี่ยตีไปตัวเดียวกันนะครับ จะ
知らない方がいい。
เหรียญจะทำ damage ได้น้อยลงนะครับ ดังนั้นถ้าเกิดเหรียญตีหมดเนี่ยแล้วแบบมันกระจายไปเรื่อยๆนะครับ จะดีมากๆนะครับเหรียญเพราะว่าเหรียญจะ damage เท่าเดิมนะ มา ตีธรรมดานะครับ เกมนี้ก็เป็นตัวที่ตีธรรมดาแล้วค่อนข้างโอเคนะครับ
みんなから見れば安全法務所から出るのはあまりいい選択には見えないだろうな。
เหรียญจะทำการสร้างความเสียหาย 3 ครั้งนะครับของ damage 90%แก่ศัตรูและฟื้นฟู HP เท่ากับ
だが、
40%ที่ทำไปนะครับ
そうしなきゃいけない理由がある。
สำหรับแต่ละประเภทของ buff ที่เหรียญมีนะครับ damage ที่เหรียญทำได้จะเพิ่มขึ้น 6%นะครับ สูงสุด 5 stack นะ
内部情報をあまり漏らさないように。
ก็ทุกครั้งที่เหรียญได้
知らない方がいいことも。
buff ขึ้นมาบนหัวเนี่ย เหรียญจะทำการโจมตีแรงขึ้นนะครับ อันนี้ก็จะดีมากๆ เพราะว่าพวกตัว damage เนี่ยจะต้องได้รับ buff จากพวกตัว buff ก่อนนะครับ พวกตัว speed พวกตัว buff damage buff นู่น buff นี่มันจะ
みんなから見れば
buff ให้เสร็จปุ๊บแล้วเหรียญค่อยออก skill นะครับ
安全法務所から出るのはあまりいい選択には見えないだろうな。
มา ตัวต่อไปนะครับก็จะเป็น ต่อไปจะเป็นตัว rate up นะครับ ที่คิดว่าน่าจะมานะครับสำหรับOpen Beta นะ ก็คือ Cross นะครับ Cross เนี่ยจะเป็นหนึ่งตัวที่ว่า ทำการลดเกราะหมู่ และมี สถานะที่ไม่สามารถลบได้ด้วยนะครับ มาเรามาดูของ Cross ก่อนดีกว่า
猫ってのは
Cross นะครับจะสร้างความเสียหายนะครับ 260% แก่ศัตรูทั้งหมดนะครับ
だらだら
มีโอกาส
賢さにあふれ
100% ที่ทำให้เกิด def ลบนะครับ หรือ
でも
ลด def ลง 60%นะ
ちょっと近づくだけで
เป็นเวลา 2 turn และมีโอกาส
すぐ逃げちゃうんだよね。
100%ที่ทำให้เกิดขั้นตอนการ hack นะครับ
であるこの私は
2 stack สำหรับเป้าหมายหลักนะครับและ
学校のガキンチョどもとは大違いよ。
1 stack สำหรับเป้าหมายอื่นๆนะครับ
奴らにはクリエイティビティのかけらもないもん。
ขั้นตอนการ hack เนี่ยทำอะไรได้บ้างนะครับแต่ละ stack นะครับจะเพิ่ม damage นะครับที่อีกฝ่ายได้รับ 6%และสร้าง damage เพิ่มขึ้น 12%และลด damage และลด speed ลง
猫ってのは
อีก 5%นะครับสูงสุด
謎に満ちた存在。
3 stack นะ เมื่อถึง 3 stack ครอสจะใช้
だらだら
stack ทั้งหมดเมื่อจบ turn ของเธอ
賢さにあふれ
รับประกันว่าอีกฝ่ายจะได้รับตัวสถานะ Hack In เป็นเวลา 2 turn แน่นอน Hack In คือสถานะอะไร
であるこの私は
ไม่สามารถถูกทำให้เกิด
学校のガキンチョどもとは大
Hacking Process และ เพิ่มความเสียหายที่ได้รับ
違いよ。奴らにはクリエイティビティのかけらもないもん。
25% ลด damage ที่ทำได้อีก 45% และลด speed ลง 20% นะครับ debuff นี้ไม่สามารถชำระล้างได้นะ ไม่สามารถล้างได้นะครับ
猫ってのは
ครอสเนี่ย
謎に満ちた存
ทุก skill ของ Cross นะครับ ต้องบอกไว้ก่อนนะ
在。
ทุก skill ของ Cross นะครับสามารถ
だらだらと言いながらも賢さにあふれてて、
ทำให้เกิด debuff ตัวนี้ได้
でも
ก็คือขั้นตอนการ hack นะครับ
ちょっと近づくだけで
ครอสเนี่ย
すぐ逃げちゃうんだよね。
เวลามันเปิดนะครับ มันจะสร้างตัว stack ตัวขั้นตอนการสร้าง damage หมูนะครับแล้วก็ติดขั้นตอนการ hack นะ
であるこの私は学校のガキンチョどもとは大違いよ。奴らにはクリエイティビティのかけらもないもん。
ก็คือ คอร์สออกปุ๊บ แล้วก็ติด แล้วถ้าเกิดครบ 3 ครั้งเมื่อไหร่ปุ๊บ จะเปลี่ยนเป็นตัว hacking post จะ hack in นะครับ เป็นตัว hack in ขอโทษนะครับ ขออภัยนะ ก็
猫ってのは
เป็นตัว damage เป็นตัวเปิดที่ดีมากนะครับ
謎に満ちた存在。だらだら
เพราะว่าลด def แล้วก็มีตัว
賢さにあふれて
สถานะที่มันไม่สามารถลบได้ด้วยนะครับ มา skill ต่อไปนะครับ ก็คืออัปเกรดเทคโนโลยีนะ skill นี้นะครับ สร้างความเสียหาย 210% นะครับ แก่ศัตรูทั้งหมดนะโดยมีโอกาส 75% ที่จะทำให้เกิดติด
猫ってのは謎に満ちた存在。
debuff 1 stack ของ Hacking Process นะครับ
だらだらと言いながらも
นอกจากนี้ยังมีโอกาส 80% ที่จะขโมยแถบ
賢さにあふれて
action ของเป้าหมาย และแจกจ่ายใหม่อย่างเท่าเทียมกันในหมู่พันธมิตร
でもちょっと近づくだけですぐ逃げちゃうんだよね。
ทุกทั้งหมดนะครับ ทุก1 stack ของ Hacking Process นะครับจะเพิ่มจำนวนการขโมยเพิ่มขึ้น
であるこ の私は学校のガキンチョどもとは大違いよ。
10% โดย Hack In จะนับเป็น 4 stack นะครับ
奴らにはクリエイティビティのかけらもないもん。
ก็ skill นี้เนี่ย ถ้าอีกฝ่ายติดตัว Hacking Process ไว้หรือว่าติดตัว Hack In เนี่ยเยอะมากๆนะครับ ก็จะทำให้
謎に満ちた存在。
skill นี้ของ Cross เนี่ยขโมยตัว gauge action ของอีกฝั่งได้เพิ่มขึ้นนะครับ
だらだらと言いながらも賢さにあふれてて、
นะครับ <laughs> นะคะนะครับ
でも
แล้วก็ skill ตีธรรมดานะครับ Cross จะมีโอกาสขโมย
ちょっと近づくだけですぐ逃げちゃうんだよね。
ก็จะมีโอกาสติดตัว Hacking Process นะครับมา
天才であるこの私は
skill ของ Cross เนี่ยทั้งหมดเนี่ยมีโอกาสการทำให้เกิดติด
学校のガキンチョどもとは大違いよ。
Hacking Process และ Hack In ได้นะครับก็ skill
奴らにはクリエイティビティのかけらもない。
ของ Cross เนี่ยค่อนข้างดีมากๆสำหรับต้นเกมนะ ดีทั้ง PVE และ PVP นะครับ เพราะว่า อย่างที่ผมบอกไปว่าพวกตัวพวกนี้เนี่ยมันต้องเปิดก่อน
猫ってのは
ถ้าเกิดมันเปิดก่อนปุ๊บ damage ที่ตัว
謎に満ちた存在。
damage ที่เราทำได้เนี่ยจะเยอะมากๆนะครับ
だらだらと言いながらも
มาตัวต่อไปนะครับจะเป็นลิลลี่แล้วกันนะ
こちらはラービオンさん。
ลิลลี่จะเป็นตัวธาตุมืดนะครับ
こちらはピーテオンさん。
เกมนี้จะมี ลืมบอกไปเลยว่าเกมนี้จะมี
みんな私のいい仲間です。
ธาตุ ผมเรียกว่าธาตุไฟแล้วกันนะไฟ ดินแล้วก็น้ำแล้วกันนะแล้วก็จะมีแสงมืดตีกันเองนะครับ ลิลลี่เนี่ยทำอะไรได้บ้างนะครับลิลลี่เนี่ยจะสร้างความเสียหายนะครับ 260% แก่ศัตรูทั้งหมด พร้อมมีโอกาส 65% ที่จะขยาย cooldown ของฝั่งตรงข้ามนะครับ1 turn และ reset cooldown ของ skill ทั้งหมดของพันธมิตรนะครับ
ダメなのかな。
ที่มีมายากลคู่
ラービオンさんとピーテオンさんがいなきゃ
skill นี้ไม่สามารถลด cool และทันทีและ skill นี้ไม่สามารถลด cooldown ได้นะครับ
勝をまともにできないなんて。
ลิลลี่เนี่ย จะเป็นตัวเพิ่ม debuff ฝั่งตรงจะเพิ่ม cooldown ฝั่งตรงข้ามนะครับและลด skill ฝั่งเรานะ จริงๆเนี่ย skill มายากลคู่นะครับถ้าเกิดมันยัง up ไม่เต็มนะมันจะเป็นการลด cooldown ของฝั่งเรานะครับแต่ว่าอีกฝั่งหนึ่งจะได้รับเป็นเพิ่ม cooldown นะ ค่อนข้างดีมากๆนะครับสำหรับลิลลี่นะ อ่ะมาดูที่ skill 2นะครับ
トランプを2 枚用 意して
ลิลลี่เนี่ยจะใช้ Twin Trick นะครับหรือมายากลคู่นะกับ
1枚引かせて。
พันธมิตรทั้ง พันธมิตรเป้าหมายนะครับจากนั้นใช้ speed บวกหรือว่าเพิ่ม speed นะครับ2 turn ให้กับเป้าหมายทั้งหมด
1枚
ให้กับพันธมิตรทั้งหมด
引いてくれますか？
หากเป้าหมายมี Twin Trick อยู่แล้วจะใช้ บวกความแรง cri damage นะครับ3 turn แทนและเริ่ม turn ต่อไปทันทีสำหรับลิลลี่นะครับก็ เป็นตัวที่ว่าค่อนข้างดีมากๆนะครับคือเปิดมาเพิ่มสมมติเรา skill 2ก่อนใช่ไหม skill 2ปุ๊บเราจะมีตัว Twin Trick อยู่แล้วสำหรับเป้าหมายสำหรับพันธมิตรฝั่งเรานะครับแล้วก็สามารถใช้ skill นี้นะครับเพื่อ
ダメなのかな。
เพิ่มศัตรูให้กับฝั่งตรงข้ามและลด
ラービオンさんとピーテオンさんがいなきゃ
cooldown ฝั่งเราได้นะครับถ้าเกิดอัพจนเวล5นะจะเป็น reset skill ทั้งหมดทันทีนะครับลิลลี่เนี่ยจะเป็นอีกหนึ่งตัวที่เอามา
勝を まともにできないなんて。
combo กับทีมเราได้ดีมากๆนะครับ จริงๆก็ ยังไม่ได้ลองเล่นนะก็ถ้าเกิดลองเล่นเมื่อไหร่ผมได้ลองเล่นเมื่อไหร่ก็จะมา confirm ไอ้ตัวนี้อีกทีนึงนะครับมาแบบมาแนะนำอีกทีนึงนะ ต่อไปจะเป็นตัวข้างบนนะครับจะเป็น เมเซียแล้วกันนะ
第2回。暴力は暴力で。
เมเซียเนี่ยจะเป็นหนึ่งตัวที่ค่อนข้างดีมากๆนะครับสำหรับตัว damage ตอนต้นเกมนะเพราะว่ามันจะมี damage มันจะเป็นตู้ rate up ของมันนะครับแล้วก็มี damage ที่หมู่ที่ค่อนข้างจัดจ้านมากๆนะครับ
俺をこんなにも待たせるのは、きっと納得できる理由があるはずだ。
เมเซียทำอะไรได้บ้างเมเซียจะโจมตีศัตรูนะครับ2ครั้งของ damage 170% ต่อศัตรูทั้งหมดนะครับ การโจมตีนี้จะไม่สน def นะครับและ skill ติดตัว เป้าหมายนะครับ ทะลุ def 50% เลยนะแต่ถ้าเกิด
失ったら
ยัง up ไม่ถึงขั้น5 เนี่ยจะเป็น 35% นะครับ
永遠に消えて奪い返すことすらできない。
และใช้ไร้เทียมทานนะครับไร้เทียมทานอะไรคืออะไรไม่สามารถรับ
相変わりんか。
damage ใดๆได้
お前にはわかるはずだ。
ก็อมตะ ใช้คำนี้อมตะก็คือ skill ปึ้ม ทะลุ def สร้าง damage 170% และ มอบโล่อมตะให้ตัวเอง
俺をこんなにも待たせるのは、
ประมาณนี้ มี skill หมู่ที่ค่อนข้างแรงและแล้วก็จะมี skill เดี่ยวที่ค่อนข้างแรงมากๆนะครับสำหรับเมเซียนะ เมเซียเนี่ยจะทำการโจมตี 3 ครั้งนะครับ 90% แก่ศัตรูเดี่ยวนะครับ ทุกครั้งที่เมเซียทุกครั้งที่ศัตรูนะครับเสีย 1 HP 1% ของ HP นะครับศัตรูจะได้รับ damage ครั้งสุดท้ายนะครับเพิ่มขึ้นนะ 6% นะครับต่อ 1% ที่เสียไปนะ ก็เป็น skill เดี่ยวที่ค่อนข้างแรงมากๆยิ่งถ้าเกิดเรา skill 2ไปก่อนปึ้มแล้ว ศัตรูเลือดหายไปเยอะเนี่ย เมเซียจะใช้ skill นี้ค่อนข้างแรงนะครับ อ่ะแล้วก็ตีธรรมดานะครับมีโอกาสตีธรรมดานะครับ2ครั้งนะ 130% ของ damage นะครับให้ศัตรูเดี่ยวมีโอกาส 25% ที่ทำให้เกิดเปราะบางนะครับหรือว่าเพิ่ม damage ที่ได้รับเพิ่มขึ้นอีก 30% นะครับเป็นเวลา2 turn แล้วถ้าเกิดเมเซียฆ่าได้นะครับจะ ได้รับโล่ไร้เทียมทานด้วยนะครับมีอมตะเลยนะ เมเซียเนี่ยถ้าเกิดมี rate up ตอนต้นเกมผมแนะนำให้สุ่มเมเซียนะครับเพราะว่าเป็นตัวเคลียร์ด่านได้ค่อนข้างดีมากๆนะครับ ต่อไปเป็นลิลิตนะครับ
悪巧みしてないよ。
ลิลิตเนี่ยจะเป็นหนึ่งตัวที่
ほんとだもん。
ค่อนข้างดีมากนะครับเพราะว่ามันมีตัว extra turn นะหรือว่า turn พิเศษนะครับมาเรามาดู skill ของลิลิตกันดีกว่า ลิลิตนะครับเวลาน้ำชานะจะสร้างความเสียหายนะครับ
あらら、バルーンさんが急に ケーキを食べたくなっちゃったって。
15% ของ Max HP ต่อศัตรูทั้งหมดนะครับมีโอกาส 100% นะครับที่จะเกิดให้เกิดมารยาหญิงผมขอเรียกมารยาหญิงว่าเป็นระเบิดแล้วกันนะกับเป้าหมายนะครับทั้งหมดที่ติดระเบิดนะครับ2
ご用意いただけるかしら。
turn ได้รับ turn พิเศษทันที
シンとか、
ลิลิตเนี่ย
いい場所よね。
skill นี้เนี่ยจะแปะระเบิดไว้อีกฝ่ายหนึ่งก่อนนะครับระเบิดเนี่ยถ้าเกิดระเบิดแล้วทำอะไรได้บ้างนะครับสร้าง damage
でも残念。今はもう帰れないの。
ทางอ้อมนะครับ 30% ของ Max HP ของลิลิตนะครับ นอกจากนี้จะมีโอกาส 100% ที่จะทำให้เกิดมึนงงหรือว่า stun เองนะครับก็ลิลิตเนี่ย
あらら、
เปิดมาปุ๊บลิลิตจะแปะ
バルーンさんが急にケーキを食べたくなっちゃったって。
ตัวนี้ก่อนแปะบึ้มทีนี้ ถ้าเกิด แปะปุ๊บ
ご用意いただけるかしら。
ลิลิตจะได้ turn พิเศษทันที พอลิลิตได้ turn พิเศษนะครับลิลิตจะสามารถออก skill 2ได้ skill 2ทำอะไรบ้างนะครับ skill 2ของลิลิตนะครับสร้าง damage
シンとか、
20% ของ Max HP ของลิลิตนะครับแก่ศัตรูทั้งหมดนะครับมีโอกาส
いい場所よね。でも残念。
100% ที่ทำให้เกิด
今はもう帰れないの。
ลด speed ลงเป็นเวลา2 turn แก่เป้าหมายทั้งหมดและจุดชนวนระเบิดนะครับบนเป้าหมายหลักทำให้เกิด trap action ถอยลง 100% นะครับ
あらら、バルーンさんが急にケーキを食べたくなっちゃったって。
ลิลิตเนี่ยจะเป็น skill ที่ว่า combo เองเล่นเองจบเลยก็คือ
ご用意いただけるかしら。
แปะระเบิด แล้วก็ ระเบิดเองได้ด้วยเพราะว่า มี extra turn หรือ turn พิเศษ แปะปุ๊บระเบิดบึ้มเป้าหมายติด stun
シンとか、
damage 30% ของ Max HP ของลิลิตนะครับ
いい 場所よね。
แรงมากๆแล้วก็มีตัว
残念。今はもう帰れないの。
ลด trap action ลง 100% ลิลิตเนี่ยเป็นตัวที่ผมแนะนำว่าให้มีมากๆ ตอนต้นเกมนะเพราะว่า ตัวมันทำเองได้หมดเลยอะ
あらら、バルーンさんが急にケーキを食べたくなっちゃったって。
แบบ PVP นี่คือผมเคยเจอแล้วแบบ ตัวระเบิดไปเลยนะ คือแบบแปะปุ๊บ
ご用意いただけるかしら。
skill 2 ต่อ เรียบร้อยไม่ได้เล่นเมเซียผมไม่ได้เล่น ตัวเก่งมากๆนะครับสำหรับลิลิตนะ แบบ พี่ขี้หนูจัด ต่อไปนะครับเป็นโดกิโดกินะก็คือ
精一杯私の機嫌を取ってくれてるみたいだし、
โหเป็นตัวแสงนะครับ ที่ค่อนข้าง
特別に
จัดจ้านมากๆนะสำหรับ
願い事を聞いてあげるわ。
ในตอนนี้นะครับ โดกิโดกิเนี่ยจะทำการ boost ตัว speed ทั้งทีมนะครับ ก็คือ เพิ่มแถบนะครับ เพิ่ม boost speed ของทั้งทีมนะครับ รวมถึงตัวเองด้วยนะ เพิ่มขึ้นมา ทุกครั้งเนี่ยมันจะสลับกัน boost นะครับ สมมุติว่าตัวไหนมันต่ำสุดมันก็จะ
人類と威嚇者の所詮、
boost ขึ้นมา boost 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 ขึ้นมาเสร็จปุ๊บ
イザリアに存在するただの命に過ぎない。
คือสมมติว่าตัวต่ำสุดมัน boost ขึ้นมาแซงอีก2ตัวที่เหลือแล้ว มันก็จะ boost อีก2ตัวที่เหลือขึ้นมาอีกนะครับ ดังนั้น ปั้นนะครับ speed ปั้นล้วนๆนะ ปั้น speed ล้วนๆนะครับ ให้กับตัวนี้นะ แล้วแบบชีวิตคุณจะง่ายมาก เพราะเป็นตัวเปิด speed ที่ ผมคิดว่าน่าจะ เร็วที่สุดแล้วนะ คือมันมี boost speed แล้วก็มีเพิ่ม damage ที่ทำได้นะ ต่อ1 stack นะครับ 2.5% กับเพิ่ม speed 2.5 แต้มนะครับ ต่อ1 stack นะ สูงสุด 12 stack นะครับ ตัว skill debuff ตัว buff นี้จะไม่สามารถ
私がどこ に行くかですって？行きたいところに行くだけよ。
ล้างได้นะครับ มาดูที่ skill 2นะครับ เขียนทับสมบูรณ์นะ skill นี้นะครับ โดกิโดกินะจะลด skill ของมนุษย์นะครับ ดัดแปลงพันธมิตรลง1นะครับ โดย1 turn 5 ครั้งติดต่อกันก็คือลดแบบบู๊5ครั้งไงโห ลดได้เยอะมากนะครับ แต่ละครั้งจะมุ่งเป้าไปที่พันธมิตรที่มี cooldown ของ skill รวมสูงสุดนะครับ ก็คือตัวไหนมี cooldown เยอะสุดตัวนั้นมันก็จะลดตัวนั้นนะครับ มันจะลด skill ลด cooldown ของ skill นั้นนะครับ และใช้ Data Stream นะครับกับพวกเขา 1 stack นะครับ
人類と威嚇者の所詮、
ก็คือ Data Stream ก็คือ stream ข้อมูลตัวนี้นะครับ
イザリアに存在するただの命に過ぎない。
ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ค่อนข้างดีมากๆนะ ผมคิดว่าวันแรกเนี่ยน่าจะมีแพงนะครับ วันแรกเนี่ยผมคิดว่าโดกิกับลิลิตเนี่ย ถ้าเกิดใครหาซื้อดีนะครับ น่าจะแพงนะสำหรับ2ตัวนี้นะ อาจจะมีโดกิครอสแล้วก็ลิลิตนะครับ ที่ค่อนข้างแพงนะ คลิปนี้ก็ น่าจะประมาณนี้นะครับ ที่จริงก็คือเก่งทุกตัว ใครอยากได้ตัวไหนก็สุ่มเลย นะครับ ใครที่ คิดว่าพี่ครับตรงนั้นผิดครับ ก็สามารถแจ้งได้นะครับ ในตัวคอมเมนต์นะ แบบพี่ครับตัวนั้นไม่ใช่ครับตัวนี้ไม่ใช่ครับ ก็บอกได้นะครับ ผมก็เพิ่งเคยเล่นนะสำหรับเกมแนวนี้นะครับ มีผิดพลาดประการไหนก็ขอโทษกันด้วยนะครับ โอเคครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ สวัสดีครับ